เพิ่มอีก4จังหวัดเที่ยวไทยไม่ต้องกักตัวไตรมาส 4 รวมกรุงเทพ ก็จากข่าวก่อนที่พูดไปว่าไทยกลับลำของเดิมจะให้แต่ภูเก็ตกรกฎาคมที่ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องอยู่ในภูเก็ตก่อน7วันแล้วก็เที่ยวได้แบบ seal route คือพื้นที่ที่กำหนดไม่ได้เที่ยวได้ทั้งจังหวัดพอครบ7วันแล้ววงเล็บอยู่ในจังหวัดไม่ได้กักนะครับแต่ต้องอยู่ในจังหวัด ครบ7วันแล้วก็ออกไปเที่ยวได้ทั่วไทยแล้วก็ข่าวนั้นเขาจะเพิ่มอีก5จังหวัดที่เหลือเข้ามาก็คือมีชลบุรีวงเล็บพัทยาแล้วก็เชียงใหม่ แล้วก็อะไรอีกอะพังงากระบี่สมุย ครบ6แล้วใช่ไหม แล้วซึ่ง5จังหวัดนั้นน่ะที่ไม่ใช่ภูเก็ตเนี่ยของเดิมจะอยู่เดือนตุลาก็จะเลื่อนมาเดือนกรกฎาแล้วก็ตอนนี้จะเพิ่มอีก4จังหวัดรวมแล้วเป็น10นะของเดิมของข่าวที่แล้ว6อันนี้ก็อีก4ก็เป็น10จังหวัดซึ่งรวมกรุงเทพด้วย ซึ่งมันไม่ได้มีเค้าโครงอะไรเลยว่าจะทำได้นะแต่ก็โอเคเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นข่าวสร้างภาพอีกอันนึงซึ่งเราก็ต้องมาตามดูความชัดเจนต่อไปว่าจะแค่ราคาคุยอีกหรือไม่ ซึ่ง4จังหวัดนี้มีกรุงเทพเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์บุรีรัมย์ เพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์นี่เข้าใจได้เพราะว่าเพชรบุรีแล้วกัน <laughs> เราเรียกผิดเพชรบุรีมีชะอำอยู่ แล้วก็ประจวบก็มีหัวหินอยู่แล้วก็อื่นๆอีกหลายจุดที่เป็นจุดเที่ยวทางทะเลนะครับกรุงเทพก็อยู่ใกล้สุวรรณภูมิมีนักท่องเที่ยวมาอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วแต่บุรีรัมย์เนี่ยดินะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดกันต่อ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคาดว่าจะข่าวนี้น่าจะมีคนมาดูพอสมควรอยากให้ทุกคนได้รับรู้ ต้องย้ำก่อนว่าที่อ๊อฟจะพูดต่อไปนี้อ๊อฟไม่ได้หมายถึงใครนะ ไม่ได้หมายถึงใครเลยนะครับอ๊อฟก็แค่โมเม ฝันเฟื่องของอ๊อฟไปเอง <laughs> คือจากการที่เราติดตามข่าวมา ตลอดเนี่ยเราก็งงโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนเนี่ยว่า ทำไมจึงช้าทำไม จึงช้าเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วช้าเพราะอะไร นะครับไม่ทวนให้เสียเวลาแต่ ทำไมมีคนด่าแล้วด่าอีกก็ยังจะไทม์ไลน์เดิมก็คือสรุปแล้วยังไงก็คือ100 ล้านโดสภายในปลายปีอยู่ดี ใช่ไหมแล้วก็คนทั่วไปที่อายุไม่ถึง60ก็จะได้ฉีดวัคซีนกันก็คือ ลงทะเบียนกรกฎาฉีดจริงสิงหาใช่ไหมก็คือ ต่อให้ระบาดเวฟ3ยังไงก็ช้ายังไงก็ช้าอยู่ดีใช่ไหมก็ทีนี้คือนึกถึงนะครับ คือจริงๆหน้าตาเขาก็ให้อยู่แล้วด้วยก็คือนึกถึงระบบของเจ้าขุนมูลนายสมัยโบราณ ย้ำอีกทีนะไม่ได้หมายถึงใครนะที่พูดเนี่ยเจ้าขุนมูลนายสมัยโบราณซึ่งอารมณ์ประมาณว่าฉันทำอะไรก็ไม่เคยผิด ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรฉันไม่เคยผิด หรือถึงฉันจะผิดจริงฉันก็ไม่ผิดอะไรประมาณนี้ฉันจะช้าจะผิดพลาดยังไงฉันก็คือไม่เคยผิดการตัดสินใจของฉันนั้นฉันเก่งทุกกรณี แล้วสมมุติว่าเกิดมันผิดจริงขึ้นมาแต่ฉันก็ยังจะไม่ผิด แต่ว่าเวลาที่มีคนมาเรียกร้องกันมากๆฉีดให้เร็วกว่านี้ได้ไหมทำไมไม่เอาวัคซีนเข้ามาให้เร็วกว่านี้ เขาก็จะทำเป็นไม่ให้ไว้ก่อน ไม่ให้ไว้ก่อนคือเหมือนกับตอนแรกคือสับสนนะในช่วง1เดือนที่ผ่านมาตอนแรกก็เหมือนจะให้เอกชนนำเข้าเองได้ไปไปมาก็อยู่ดีๆก็บอกเดี๋ยวผมจะทำเอง แล้วอยู่ดีๆก็เราไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ว่าทุกยี่ห้อก็จะต้องมาลงทะเบียน ลงทะเบียนกับองค์การอย.เสร็จแล้วก็กว่าจะเสร็จกว่าจะอนุมัติก็กว่าจะได้ฉีดกว่าจะอะไร ก็คือทำเป็นไม่ให้เสร็จแล้วก็มาให้ทีหลัง มันก็จะดูเป็นบุญเป็นคุณใช่ไหมครับเอาใหม่นะก็คือฉันไม่เคยผิดฉันทำอะไรก็ไม่เคยผิดแล้วต่อให้ฉันพลาดจริงฉันก็ไม่ผิด มีคนมาเรียกร้องคนด่ากันมากๆฉันก็ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นไม่สนใจแล้วสักพักหนึ่งฉันก็มาทำเป็นให้ทีนี้ฉันก็จะกลายเป็นมีบุญคุณทันที ใช่ไหมไอ้ที่ฉันผิดพลาดมาคนก็ลืมกันไปแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับ <laughs> ที่เปิดหน้าจอนี้นะก็คือมาตรการใหม่แกะกล่องก็ไม่ใหม่หรอกบางอันก็คือต่อยอดมาจากของเก่าที่เขาจะ support กับประชาชน จากที่มีเว็บ3นี้ ดูมาตรการเยอะเนาะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเอาแค่บวกตัวเลขกันแล้วกัน มาตรการแรกนะครับดูชื่อเอาเองแล้วกันนะวงเงิน 2,000 บาทเอาเป็นว่าเอามาบวกกันเลยมาตรการที่1วงเงิน 2,000 บาทมาตรการที่2วงเงิน 2,000 บาทจำนวนคนที่ได้สิทธิ์ก็ไม่เท่ากันด้วยนะ มาตรการที่2วงเงินอีก 2,000 บาทมาตรการที่3อีก 3,000 บาทบวกกันได้เท่าไหร่ครับ 7,000 แล้วทำเป็นมีเยอะเนาะมาตรการที่4 2,000 บาท6เดือนด้วยให้มาทีเดียวก็ไม่ได้แล้วก็ต้องบอกเลยว่า4 ถึง 6เนี่ยไม่ใช่ได้ทุกคน ไม่ใช่ส่วนใหญ่ได้แน่ๆอย่างเนี้ย 1,200 ใช่ไหม200 บาท6เดือนไอ้นี่ก็200 บาท6เดือนก็อีก 1,200 นะครับมาตรการที่5มาตรการที่6สูงสุด 7,000 แต่ยังเสียวๆอยู่ว่าอาจจะมีคือเพราะว่า ไอ้มาตรการเราเที่ยวด้วยกันอะไรเนี่ย เขาออกให้จริงๆแค่ 40% ฉะนั้นสูงสุด 7,000 หมายความว่าถ้าเอามุกของเราเที่ยวด้วยกันมาใช้อาจจะต้องซื้อของเป็นหลายหมื่นแล้วจะได้สูงสุด 7,000 อย่างเงี้ย เอาเป็นว่า3อันล่างเนี่ยแทบจะตัดทิ้งไปได้เลย หรือถ้าบวกกันนะข้างบน3อัน 7,000 ใช่ไหม 2,000 บวก 2,000 บวก 3,000 7,000 แล้วก็ข้างล่างอีก 1,200 กับ 1,200 ก็อีก 2,400 รวมแล้วเท่าไหร่ครับ 9,400 มาตรการเยอะเนาะแต่สุดท้ายคือ ได้มากสุด 9,400 แล้ววงเล็บไม่ใช่ได้ทุกคน อันนี้คือกรณีที่มีคนบางคนได้หมดทุกอันก็จะได้แค่ 9,400 ไม่นับอันสุดท้ายซึ่งเป็นโครงการซื้อของ ก็สงสัยมานานว่าทำไมจะต้องมีมาตรการแบบนี้ด้วยอ่ะทำไมแจกให้ตรงๆเลยไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ามันจะได้ข่าวเยอะไงใช่ไหม6มาตรการ6ข่าวแล้วอ่ะข่าวเยอะเสร็จแล้วก็แบบน้ำมันไม่ใช่ได้ทุกคนด้วยอันแรกเนี่ยได้33ล้านคนอันที่2 9ล้านคนอันที่3 31ล้านคน ก็ได้ไม่ถึงครึ่งกันทั้งนั้นเลยคนเดือดร้อนนี่มันมีแค่นี้เหรอหรืออะไรเงี้ยแล้วทุกอันนี้ก็คงต้องมีการไปทำการสมัครลงทะเบียนอะไรบางอย่างอีกใช่ไหมทั้งที่เรามีพร้อมเพย์อยู่แล้วสามารถโอนเงินเข้าให้โดยตรงได้เลยแต่ก็ต้องไป เนี่ยแล้วก็ทุกอันนี้จะต้องมีป้ายโฆษณาอยู่ใช่ไหมก็ได้เป็นการโฆษณาไปอีกในตัว นี่แหละก็คือคนก็ต้องลงทะเบียนต้องทำอะไรบางอย่างต้องลุ้นต้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนซานตาคลอสไงซานตาคลอสแจกของขวัญนะแจกให้ตั้งหลายอย่างนะมาบวกบวกกันได้แค่นี้เอง มันก็เหมือนอย่างเงี้ยครับก็นึกถึงเจ้าขุนมูลนายเหมือนเดิมย้ำนะว่าไม่ได้หมายถึงใครนะเจ้าขุนมูลนายที่ให้เงินเดือนพวกบริวารน้อยๆเสร็จแล้ววันดีคืนดีก็ทำมาเป็นซื้อของมาให้อะไรเงี้ยผู้บริวารก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก็คือของที่ซื้อมาก็ของกินนิดๆหน่อยๆแต่โอ้โหรู้สึกเป็นบุญเป็นคุณมากเลย เวลาปกติก็ให้ เงินเดือนกับพวกบริวารแค่นิดเดียวเพื่อให้เขานั่นแหละ <laughs> เพื่อให้เขาปากกัดตีนถีบกันไปเสร็จแล้วก็วันดีคืนดีก็มาแจกให้คือปีใหม่เอาไปสงกรานต์เอาไป มูลค่านิดๆหน่อยๆโอ้โหเขารู้สึกเป็นบุญเป็นคุณมากเลยแต่ถ้าเกิดไปให้แบบเหมือนพวกฝรั่งเนาะชดเชยรายได้ให้ 50% 70% ของที่คุณเคยทำได้ปุ๊บก็จบกันไปทีเดียวใช่ไหมมันง่ายเกินไปมันไม่เป็นบุญเป็นคุณแบบเนี้ยเป็นบุญเป็นคุณดีข่าวเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แจกเงินให้บริวารอะไรประมาณเนี้ยแจกของขวัญให้บริวาร แต่ว่าให้เงินเดือนบริวารน้อยแล้วค่อยมาทำเป็นแจกทีหลัง ครับก็ <laughs> กลับมาข่าวหลักของเรานะครับย้ำนะครับอันนั้นไม่ได้หมายถึงใครก็ทีนี้4จังหวัดที่จะเพิ่มเข้ามาเงื่อนไขเป็นยังไง อ๋อไหนๆก็แอบบ่นมาเยอะแล้วขออีกนิดนึงคือตอนจากที่ช่วงนี้ไปข้างนอกเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะว่าคนทำกิจการในประเทศเนี่ย เขาต้องแบบดิ้นรนกันเองจริงๆคือช่วงนี้เขาต้องทำตัวเหมือนอยู่ในภาวะสงครามอ่ะคืออะไรรู้ไหมช่วงที่ปกติอ่ะ ยังไม่มีการระบาดเนี่ยคือเหมือนยังไม่มีสงครามเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้ก็คือพอมีสงครามคือมีการระบาดปุ๊บฉันงัดแผนสำรองขึ้นมาก็คือเหมือนสร้างหลุมหลบภัยไว้ก่อนแล้วพอมีระบาดปุ๊บฉันก็จะได้กระโดดเข้าไปในหลุมหลบภัยได้เลยคือเหมือนเตรียมการพร้อมไว้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีสงครามอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่ทำให้มีสงครามก็ไม่ใช่ใครหรอกก็เนี่ยแหละ คนจัดการประเทศนั่นแหละทำให้เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีฉะนั้นเขาต้องเตรียมแผนไว้พอมีปุ๊บเขางัดแผนออกมาใช้ได้เลยอะไรอย่างนี้คือเหมือนต้องเตรียมตัวเผื่อสงครามไว้ตลอดเวลา อย่างวันก่อนก็ไปซื้อของที่แถวแถวโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นตลาดนัดเนี่ยเขาก็ช่วงนี้ไม่ให้นั่งกินในร้านใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจัดการตัวเองตั้งแต่ต้นเลย ไม่ต้องรอให้มาบอก ก็คือปิดร้านแล้วก็มานั่งขายหน้าร้านอย่างเดียวไม่ให้นั่งกินอะไรเงี้ยคือทำเองอะไรเองหมดเลยไม่ต้องรอให้มาบังคับเลยเพราะเหมือนว่าเคยชินแล้วโดนประจำอะไรอย่างเงี้ย หรือก็ไม่ก็ในห้างเนี่ยนะเดินเดินไปก็เห็นนะมาออกซุ้มกันเป็นแถวเลยแบบว่ามาให้ออเดอร์เสร็จแล้วก็ร้านที่ปกติเคยเป็นที่นั่งกินก็เป็นที่ปรุงอาหารกันไปออเดอร์ไปเสร็จก็รอสักพักหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็เอามาให้อย่างเงี้ยก็คือทำงัดขึ้นมาได้ทันทีเลยเพราะว่าเตรียมไว้แล้วเมื่อไหร่มีสงครามก็จะเข้าสู่โหมดลี้ภัยทันที แล้วก็ที่น่าแปลกก็คือว่าคือตอนนี้กรุงเทพก็เป็นสีแดงเข้มใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกเลยนะว่ามันเป็นสีแดงเข้มอ่ะเข้าห้างก็พูดมาหลายครั้งแล้วเข้าห้างก็เหมือนเดิมนะแค่วัดอุณหภูมิอย่างเดียวเอง <laughs> ไม่ได้บอกว่าห้างอะไรนะเดี๋ยวเขาซวยแค่วัดอุณหภูมิอย่างเดียวเขาไม่ได้บีบอะไรเหมือนช่วงก่อนหน้านี้เลยเหมือนกับว่ามาตรการอะไรก็ทำไปเถอะฉันก็ต้องพยายามเอาตัวรอดของฉันให้ได้นั่นแหละ ครับก็กลับมาตามข่าวก็คือ4จังหวัดนี้นะครับก็จะมี กรุงเทพนะครับหมายถึงที่เพิ่มขึ้นมานะของเดิมมี6จังหวัดที่บอกไปแล้วก็เพิ่มกรุงเทพเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์บุรีรัมย์เข้ามาอีกรวมกับของเดิมก็เป็น10จังหวัดนะครับนำร่องแผนเปิดประเทศ แต่4จังหวัดนี้จะได้เดือนตุลานะ6จังหวัดที่พูดไปครั้งที่แล้วคือกรกฎาคม ข่าวนี้ก็ออกมาจากท่านรัฐมนตรีเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ก็บอกว่าประชุมกันก็เห็นชอบเพิ่มพื้นที่นำร่องตามแผนเปิดประเทศไตรมาส 4ครับแผนก็คือแผนแล้วก็เดี๋ยวมีเว็บอะไรอีกก็เดี๋ยวก็แผนแป๊กตลอดนะครับก็เป็นว่าให้กำลังใจแล้วกันให้ทำให้ได้จะได้จบๆกันไปนะครับก็คือ4จังหวัดนี้บอกไปแล้วจากเดิมที่มี6พื้นที่นำร่องก็คือตอนแรกจะให้ภูเก็ตอย่างเดียวแต่แล้วก็ข่าวที่แล้วก็คือเพิ่มมาอีก5ก็คือกระบี่พังงาสุราษฎร์วงเล็บสมุยพังงานเกาะเต่าแล้วก็ชลบุรีวงเล็บพัทยาและเชียงใหม่ นะครับก่อนที่จะเสนอเนี่ยยังไม่ได้ฟันธงก่อนที่จะเสนอทางข้าวต้มภายในเดือนพฤษภานี้ให้พิจารณากันต่อไป ก็สุดท้ายคือรอข้าวต้มฟันธง ทำให้รวมทั้งหมดนี้จะมี10จังหวัดเป็นพื้นที่นำร่องแต่10จังหวัดไม่พร้อมกันนะย้ำอีกทีหนึ่ง6จังหวัดเดือนกรกฎาคมแล้วก็10จังหวัดเดือนตุลาเดี๋ยวไปมาเดี๋ยวไอ้6จังหวัดกรกฎาเดี๋ยวเลื่อนมาเป็นอยู่เดือนตุลาด้วยเหมือนกันแน่เลยเพราะว่าฉีดวัคซีนไม่ทัน แล้วก็ย้ำว่าการไม่กักตัวนั้นก็คือเฉพาะต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเท่านั้นนะครับไม่ใช่ใครก็ได้ สำหรับเหตุผลที่เพิ่มบุรีรัมย์เข้ามาด้วยเพราะว่าจะมีการจัดอีเวนต์และก็ ครับหัวหน้าพรรคของฉันก็คือบุรีรัมย์เกี่ยวไหม <laughs> จะมีการจัดอีเวนต์ใหญ่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างการแข่งขัน MotoGP ในเดือน ตุลาคมนี้แหมอย่างนี้จังหวัดอื่นไปจัดอีเวนต์ก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่า เราลืมใครไปไหมลืมเชียงรายไหมลืมระยองไหมลืมอยุธยาไหม ก็คืองานอีเวนต์เนี่ยจะมีผู้เข้าชม อ๋ออันนี้คือของเก่าปี62ก่อนโควิด งานนี้เคยมีผู้เข้าชมถึง 260,000 คนมีต่างชาติถึง 22% หรือ 5.7 หมื่นคน ก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง 4.3 พันล้านนะ ฉะนั้นบุรีรัมย์นั่นแหละจะได้เลิกกักตัวในเดือนตุลาคมโอ้อย่างนี้มีลุ้นนะเพราะว่าพรรคเขาเอง มีลุ้นบุรีรัมย์ ส่วนปี64คือปีนี้ที่กำลังจะจัดแล้วก็จะเอาบุรีรัมย์มาแทรกด้วยเหตุผลนี้คาดว่าตลอด3วันจะมีผู้เข้าชมไม่ต่ำกว่า 200,000 คน แล้วเรื่อง Social Distance ได้หรือเปล่าครับ และมีชาวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเข้าชมที่ 22% เหมือนเดิมเดี๋ยวนะ 22% ของ 200,000 คนเนี่ย 40,000 กว่าคนเลยนะต่างชาติจะเข้ามาในเดือนตุลาคมเนี่ย 40,000 กว่าคนเลยนะ แต่อย่างที่บอกนะมีลุ้นเพราะว่าบุรีรัมย์ก็นะได้สิทธิพิเศษจากพรรคนี้อยู่แล้ว ทั้ง10พื้นที่นำร่องของไตรมาส 4 นี้มีความต้องการวัคซีน32ล้านโดสสำหรับ16ล้านคน ก็หมายความว่าคุณจะต้องฉีดไอ้32ล้านโดสเนี่ยให้หมดภายในเดือนกันยานะครับเพราะคุณจะเปิดตุลาใช่ไหมมันเหลืออีกกี่เดือนแล้วอ่ะ6 7 8 9 4เดือนคุณจะต้องฉีด32ล้านโดสเดือนละ8ล้านโดสสำหรับ10พื้นที่นี้ ได้ไหมในอีก4เดือนข้างหน้า เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกัน10จังหวัดรวมกันจะต้องได้วัคซีนเดือนละ8ล้านโดสให้ทันเดือนกันยายน เอ๊ะแต่แผนเดิมเขาจะฉีดเดือนละ10ล้านคนนี่หว่า แล้วตอนหลังท่านผู้นำก็มาเกทับเป็นเดือนละ15ล้านโดสของเดิมเดือนละ10ล้านแล้วก็เกทับเป็น15ล้านโดสนะครับไม่ใช่คนนะ แล้วตอนนี้คือจะทำได้หรือ เอาว่าทำได้ครับก็คือส่งทางไปรษณีย์ครับให้คู่มือมาแล้วไปฉีดกันเองทำได้แน่นอนครับเดือนละ15ล้านโดส ก็ไม่น่าแปลกใจว่าเลยมีโพสต์ของทางข้าวต้มว่าท่านจะเกทับเป็นเดือนละ15ล้านโดสเนี่ยก็เพราะเหตุนี้นั่นเองก็คือแค่10จังหวัดเนี่ยจะต้องฉีดให้ได้เดือนละ8ล้านโดสแล้วก็คือมิถุนาถึง กันยายน32ล้านโดสต้องฉีดให้ได้เพื่อจะเปิด10จังหวัดนี้ ให้ไม่ต้องกักตัวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนนะครับไม่ใช่นักท่องเที่ยวคนไหนก็ได้ ฉะนั้นแค่10จังหวัดนี้ก็ปาเข้าไปเดือนละ8ล้านแล้วอะของเดิมตั้งเป้าเดือนละ10ล้านโดสเนี่ยแสดงว่าอีกกี่จังหวัดนะ67จังหวัดที่เหลือจะได้กันแค่2ล้านโดสต่อเดือนมันจะน้อยไปไหมฉะนั้นเขาก็เลยเกทับเป็น15ล้านโดสไงเท่ากับว่าอีก67จังหวัดที่เหลือก็เอาไปเดือนละ7ล้านแล้วก็อีก10จังหวัดนี้ก็คือจังหวัดท่องเที่ยวก็เอาไปเดือนละ8ล้านโดสให้ได้ติดกัน4เดือนนะครับโอเคก็เป็นข่าวราคาคุยอีกอันหนึ่งซึ่งก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับมาดูว่าจะทำได้จริงหรือไม่ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องรอทางข้าวต้มเขาฟันธงอีกภายในเดือนนี้ว่าตกลงจะอนุมัติทั้ง10จังหวัดนี้หรือไม่ก็คือ6จังหวัดเดือนกรกฎาคมไม่กักตัวสำหรับฉีดวัคซีนแล้วก็อีก4จังหวัดเดือนตุลาไม่กักตัวสำหรับฉีดวัคซีนครับก็วันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ